มาทดสอบความจำของคุณ กับคำถามเรื่องของธงชาติ มาเริ่มกันเลย ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร คุณมีเวลาสิบวินาทีนะ ประเทศกัมพูชา ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร บอกแล้วว่าง่าย ประเทศไทย ถ้าง่ายเกินไป แล้วอันนี้ล่ะ ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร ประเทศสิงคโปร์ ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร คุณตอบถูกต้อง ประเทศบรูไน ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร ข้อนี้อาจจะยากหน่อย ประเทศเมียนมา ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร รู้ไหมว่าคืออะไร ประเทศเวียดนาม ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร เยี่ยม ประเทศมาเลเซีย ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร ข้อนี้อาจจะยากหน่อย ประเทศอินโดนีเซีย ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร ประเทศลาว เอาล่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ภาพนี้คือธงของประเทศอะไร ประเทศฟิลิปปินส์ กดติดตาม